สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้มาพบกับครูโก้นะครับกิตติศักดิ์ หัสลีมูลครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนะครับและการพัฒนาของชุมชนครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนะครับและการพัฒนาของชุมชนนะครับ การตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของผู้คนนะครับมีความแตกต่างกันครับขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยซึ่งเราอาจแบ่งกว้างๆได้2ปัจจัยดังนี้ครับ 1. ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ 2ครับปัจจัยทางสังคมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะครับ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะครับที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนะครับในอดีตเนี่ยสภาพภูมิศาสตร์นะครับมีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนผู้คนมักเลือกตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพครับเช่นบริเวณที่มีอากาศอบอุ่นไม่หนาวจัดหรือแห้งแล้งใกล้แหล่งน้ำครับ เพราะต้องใช้น้ำในชีวิตประจำวันนะครับและใช้ในการเพาะปลูกครับ คนส่วนใหญ่จึงตั้งถิ่นฐานนะครับอยู่บริเวณใกล้แหล่งน้ำทำให้บริเวณชุมชนนะครับแถวๆนั้นน่ะมีการขยายตัวนะครับเร็วกว่าที่อื่นนะครับ ส่วนพื้นที่บริเวณเชิงเขาและเทือกเขาผู้คนตั้งถิ่นฐานน้อยครับเนื่องจากการเพาะปลูกลำบากเส้นทางทุรกันดาร ถ้าจะตั้งถิ่นฐานนะครับมักอยู่ในบริเวณที่ราบเชิงเขาครับ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะครับที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของผู้คนนะครับ สภาพภูมิศาสตร์นะครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการกำหนดวิถีชีวิตของผู้คนเลยนะครับ อันเป็นผลทำให้ผู้คนที่อยู่ต่างพื้นที่กันมีวิถีชีวิตที่ต่างกันครับเช่น ผู้ที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลองหรือในที่ราบลุ่มนะครับมักปลูกบ้านที่ใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม นะครับหรือปลูกเรือนแพอยู่ในน้ำครับ ใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางทางน้ำนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ห่างไกลแหล่งน้ำนะครับหรือบริเวณเชิงเขาก็มีวิธีการนำน้ำมาใช้นะครับโดยการขุดคลองนะครับ การสร้างเขื่อนนะครับสร้างฝายนะครับหรืออ่างเก็บน้ำครับเพื่อนำน้ำมาใช้ และยังเป็นที่เก็บกักน้ำครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับ การใช้วัวนะครับควายม้าลาเป็นพาหนะในการเดินทาง ดังนั้น จึงมีการปลูกบ้านที่มีใต้ถุนสูงครับเพื่อเป็นคอกเลี้ยงสัตว์นะครับป้องกันการลักขโมยและดูแลสัตว์เลี้ยงให้ปลอดภัยครับ 3 ครับปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่ส่งผลต่อการประกอบอาชีพและการสร้างสรรค์วัฒนธรรมประเพณีนะครับ สภาพภูมิศาสตร์ในประเทศไทยนะครับมีความเหมาะสมในการตั้งถิ่นฐานและการประกอบอาชีพเกษตรกรรมครับ ทำให้อาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอาชีพหลักของคนไทยมาตั้งแต่อดีตนะครับ สังคมเกษตรในสมัยก่อนเนี่ยแรงงานนะครับจากคนเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องจักรนะครับ ผู้คนที่อาศัยในหมู่บ้านหรือชุมชนใกล้ๆกันนะครับมักจะเป็นเครือญาติกันเองครับอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ เพื่อความปลอดภัยและช่วยเหลือกันได้นะครับเช่นการขอแรงกันครับมาช่วยทำนานะครับหรือที่เราเรียกว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวนั่นเองครับ ส่วนในด้านของประเพณีนะครับ ผู้คนมีประเพณีการละเล่นนะครับที่เกี่ยวข้องกับอาชีพเกษตรกรรมครับและการตั้งบ้านเรือนครับเช่นประเพณีการขอฝนเพื่อความอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูกนะครับผู้คนที่ตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับจะมีประเพณีการแข่งเรือนะครับการละเล่น เต้นกำลำเคียวนะครับการร้องเพลงเกี่ยวข้าว เพื่อเป็นการพักผ่อนจากการทำงานหนักเนื่องจากการเพาะปลูกครับ ประเพณีลอยกระทงเพื่อบูชาและขอขมาแหล่งน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคครับ ส่วนผู้ที่อยู่ใกล้ป่าใกล้เขานะครับมักจะมีอาชีพในการเก็บของป่าครับ หรือมีประเพณีนะครับความเชื่อที่ให้ความเคารพธรรมชาติมากๆเลยนะครับเช่นมีการบูชาผีศพน้ำนะครับที่เชื่อว่าผีศพน้ำเนี่ยจะคุ้มครองบริเวณที่แม่น้ำสองสายมาบรรจบกันครับ การบูชานะครับผีฝายที่คุ้มครองดูแลเมืองฝายครับ ส่วนผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้ทะเลนะครับทำอาชีพประมงเป็นหลัก มีประเพณีในการแสดงความเคารพต่อแม่ย่านางเรือครับ ที่เชื่อว่าจะช่วยคุ้มครองดูแลความปลอดภัยให้กับเรือและชาวประมงครับรวมถึง ให้โชคดีนะครับสามารถจับสัตว์น้ำได้มากๆด้วยครับ 4 นะครับปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่ส่งผลต่อพัฒนาการของชุมชนต่างๆของไทยครับ สภาพภูมิศาสตร์ที่มีความแตกต่างกันครับส่งผลให้การพัฒนาการของชุมชนในพื้นที่ต่างๆนะครับของไทยแตกต่างกันไปด้วยครับ ในอดีตเนี่ยลักษณะความเจริญและการตั้งถิ่นฐานของผู้คนนะครับอยู่บริเวณพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำหรือพื้นที่ที่ราบลุ่มครับ ซึ่งเหมาะสมกับการทำเกษตรกรรมสามารถผลิตอาหารได้พอเพียงกับความต้องการครับและมีจำนวนมากพอที่จะนำไปแลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่น ผู้คนส่วนใหญ่จะสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยใกล้กับแม่น้ำลำคลองครับเพื่อความสะดวกในการนำน้ำมาอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน รวมถึงการเดินทางไปที่ต่างๆครับ บ้านเรือนริมแม่น้ำเนี่ยจะขยายตัวและมีการพัฒนาเป็นชุมชนขนาดใหญ่ขึ้นครับเนื่องจากผู้คนสามารถดำรงชีวิตและดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้มากกว่าชุมชนอื่นๆครับ สำหรับพื้นที่ที่เป็นเทือกเขาหรือที่สูงนะครับการตั้งถิ่นฐานมักตั้งถิ่นฐานบริเวณราบเชิงเขาครับเพราะสามารถทำเกษตรกรรมเพื่อเลี้ยงชีพได้สะดวกครับ พื้นที่ที่มีลักษณะภูมิศาสตร์เช่นนี้นะครับในการติดต่อกับชุมชนอื่นเนี่ยเป็นไปได้ยากลำบากมากเลยนะครับเนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ไม่เอื้ออำนวยครับ ทำให้การขยายตัวและพัฒนาการของชุมชนเกิดขึ้นช้านะครับ รูปแบบชุมชนก็จะจำกัดอยู่ในกลุ่มชนที่เป็นกลุ่มดั้งเดิม การติดต่อสัมพันธ์กับชุมชนภายนอกก็จะมีความล่าช้านะครับกว่าชุมชนอื่นที่อยู่ใกล้แหล่งแม่น้ำนะครับ เพราะว่า ชุมชนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยมีความสะดวกสบายด้านการคมนาคมมากกว่านั่นเองครับ นี่มาดูแบบฝึกหัดของเรานะครับ ข้อที่1ครับ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะครับ มีผลต่อการดำรงชีวิตนะครับ ของมนุษย์เราเนี่ยด้านใดบ้างครับ ข้อ2ครับ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดชุมชนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยจึงมีความเจริญนะครับ กว่าชุมชนที่อยู่ไกลแหล่งน้ำครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ จากวิดีโอชุดนี้ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดคุณครูก็ต้องขออภัยไปณที่นี้ครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ